ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า Google เนี่ย รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเราบ้างนะครับ ก็นายช่างจนก็ขอพูดถึง มือถือของเรานะครับ นายช่างจนเคยพูดไว้เสมอว่ามือถือของเรา รู้เกี่ยวกับตัวเรามากกว่าคนที่ อยู่กับเราด้วยซ้ำไปนะครับ แม้แต่ตัวเราเองยังไม่ได้รู้เท่ากับมือถือของเรานะครับ เพราะอะไรนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเพื่อนๆพูดอะไรหรือ สนใจในสิ่งสิ่งไหนนะครับ มือถือของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นแอปนั้นแอปนี้แอป Facebook แอป Line หรือเป็นแอป ช้อปปิ้งอะไรก็ตามนะครับ เขาจะรู้นะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ สมมุติว่าเราพูดถึงโอ้วันนี้อยากจะกินแตงโมนะครับ พอเปิดเข้าไปแอปแอปหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะเจอแตงโมขึ้นมาทันทีนะครับ แตงโมโลละ100 200ประมาณนี้นะครับนายจนขอพูดถึงประมาณนี้นะครับ ก็คือว่านะครับในการทำงานของ ระบบ ต่างๆในมือถือของเราจะใช้ AI นะครับ AI ตรวจสอบพฤติกรรมของเรานั่นเองนะครับ ตรวจสอบทำไมนะครับ ตรวจสอบเพื่อว่า เขาจะให้เรา ใช้โทรศัพท์ มากที่สุดนะครับ จะทำให้เราอยู่กับโทรศัพท์ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับ นั่นเองนะครับ ก็ทำให้ พวกเราทุกวันนี้นะครับ ขาดมือถือไม่ได้นะครับ มือถือเป็นปัจจัยที่5นะครับของชีวิตของเรา เพราะว่า AI จะหาสิ่งที่เราชอบที่เราอยากได้ที่เรารู้สึกตื่นเต้นนะครับ เรารู้สึกตื่นเต้นหัวใจเต้นเร็วนะครับ ในการใช้มือถือนะครับ อยากจะมาดูมือถือ อยากจะกดนั่นกดนี่นั่นเองนะครับ เขาจะใช้ AI นะครับ และเพื่อนๆอยากจะรู้ไหมครับว่ามือถือของเรารู้อะไรเกี่ยวกับตัวเราบ้างนะครับ เอาง่ายๆ ไปที่ Google เลยนะครับ เพื่อนๆมาที่ Google Chrome ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ไปเลยนะครับกดเข้าไปก่อนนะครับ กดเข้ามานะครับ เดี๋ยวนายชิจนจะออกไปก่อนนะครับ เข้ามา Google นะครับ พิมพ์ตามนายช่างจนนะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ Google and Setting นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ Google and Setting นะครับ กดเข้าไปนะครับที่ Google and Setting ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆเลื่อนลงไป มาที่ตรงนี้นะครับ Sign in นะครับ Google Account Google and Setting ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนายจนจะกดเข้าไป พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับโอ้ยอ่านไม่ค่อยออกนะครับ เพื่อนๆมาที่จุด3จุดมุมบนขวานะครับ กดไปที่จุด3จุดนะครับ ปั๊บ แล้วเพื่อนๆมาที่คำว่าแปลภาษาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแปลภาษา กดเข้าไปที่แปลภาษานะครับอ่านออกแล้วทีเนี้ย ก็คือว่านะครับ การปรับเปลี่ยนโฆษณาในแบบของคุณเห็นไหมครับตรงนี้มันเปิดอยู่นะครับ มันเปิดอยู่มัน แอบดู พฤติกรรมของเราอยู่นะครับมันเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเราอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะให้ดูนะครับ ตอนนี้นายช่างจนอายุเท่าไหร่35 ปีนะครับจะ36 ปีเดี๋ยวนายช่างจนจะเลื่อนลงไปนะครับ มันรู้ไหม เห็นไหมครับ ตอนนี้ มันรู้แม้กระทั่งว่านายช่างจนอายุ35ถึง44 ปี เป๊ะไหมครับ ต่อไป นายช่างจนเป็นผู้ชาย รู้ว่าเราเป็นผู้ชาย ถูกต้อง ต่อไปนายช่างจนชอบแอป หรือหาเงินผ่าน Redbubble อยู่ เห็นไหมครับ สนใจแอปนี้เข้าแอปนี้ทุกวัน ต่อไป นายช่างจนชอบ ท่อง เว็บ Alibaba เห็นไหมครับ มันรู้ นายช่างจนขายภาพอยู่ที่ Shutterstock ด้วยนะครับเป็นเวกเตอร์นะครับนายช่างจนทำภาพขายที่ Shutterstock นะครับ เขาก็รู้นะครับว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ นายช่างจนชอบเล่นเกมอะไรนะครับดูนะครับว่าชอบเล่นเกมอะไร ชอบการโฆษณาและการตลาดเห็นไหมครับ ชอบโปรแกรมพันธมิตรเครื่องแต่งกาย รูปแบบเสียงและตัวแปลงสัญญาณพวกนี้นะครับก็คือ อยู่ที่กรุงเทพมหานครถูกต้องนะครับ ชอบ การธนาคารฟิตเนสหนังสือ ชอบอ่านหนังสือแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับที่เรา ชอบนะครับ Google จะรวบรวมมาที่ตรงนี้นะครับก็คือเขาจะทำการนะครับ เก็บข้อมูลของเรานั่นเองนะครับเพื่อที่เขาจะยิงโฆษณาให้ถูก กับตัวเรานั่นเองนะครับเขาจะหาสิ่งที่เราชอบนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะให้เก็บโฆษณานะครับ ไม่อยาก แบบว่าไม่อยากให้รู้ว่าเราชอบอะไร ทำอะไรนะครับเพื่อนๆปิดตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้ว Google ก็จะไม่สามารถเก็บข้อมูลของเราได้อีกต่อไปนะครับ แต่นายช่างจนคิดว่านะครับการที่ Google เก็บข้อมูลของเราก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อที่อะไรนะครับ เพื่อที่ว่า เราจะได้รู้ในสิ่งที่เราอยากจะรู้นะครับ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสงสัยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเห็นนั่นเอง เราไม่ต้องไปค้นคว้าอะไรมากมายนะครับ ทาง Google ก็จะหาสิ่งที่เราชอบมาให้เรานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่มีการเก็บข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันก็จะไม่รู้ว่าเราชอบอะไรนั่นเองนะครับ การเก็บข้อมูลตรงนี้มีข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แต่นายจนจะเปิดไว้นั่นเองนะครับ เพื่อที่นายช่างจนอยากจะรู้อะไรนะครับ มันก็จะหามาให้เรานั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ